ประกาศเตือนฉบับที่หนึ่ง เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคอีสานตอนบน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคอีสานตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งดังนี้ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนม วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่จังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์ มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ ของให้พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังฝนตกหนักฝนสะสม อาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ